ตรงไม้ส้มอ่ะตรงไม้ส้มอ่ะ
นึกว่าลาวงการไปแล้วนะ
โอ้ กลับมารับงานแล้วครับ ใช่ครับ เพราะว่าพอมันไม่ได้ทำงานแล้วมันก็คิดถึงอะครับ
เออ
พอมันพอพอมันพอเราอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ บางทีเราเห็นแบบว่าเบื้องหลังบรรยากาศอะไรเงี้ยมันมันคิดถึง
อ่า
คิดถึงก็โชคดีที่เรื่องนี้ติดต่อมาพอดีก็ขอบคุณที่แบบนึกถึงครับ
อ่า
ก็เลยรับเลยครับ
แล้วช่วงที่ผ่านมาเราไปไปทำมาหากินอะไรทำมาหากินอะไรพี่
ก่อนที่จะคิดถึงหายไปไหนมา
อยู่บ้านครับ
อาร์ตี้
อยู่บ้านที่บ้านทำธุรกิจส่วนตัวใช่ครับ
อยู่บ้าน ทำอะไร
ก็ช่วยที่บ้านไปครับ แต่ก็ ก็พอมีโอกาสก็เอาเลยครับ ทุกวันนี้ก็จ้างได้ครับผม
หลังจากวันนั้นที่กลับไปอยู่บ้านคือมันยังไงคือมันจะหันหลังให้วงการบันเทิงไปเลยหรือว่า
มันมันก็ไม่หันนะครับ มันก็มีงานนะครับ แต่ว่างานมันอาจจะไม่ได้เยอะ มันอาจจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ แล้วพอมันเป็นโปรเจกต์เนี้ยเข้ามาแล้ว แล้วเราก็เห็นด้วยความที่เราอยู่อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ เราจะมีเวลามากขึ้น ดูทีวีดูอะไรมากขึ้น แล้วก็เห็นว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้มันเป็นออนไลน์แล้วนะ เป็นแอปอะไรเหมือนเด็กบ้านนอกครับ ใช่ พอเห็นว่าแบบมันแปลกใหม่สำหรับเราเรารู้สึกว่า เออถ้าเราถ้าเรามีโอกาส เราก็ อยากจะกลับมารับงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆคนเขาเข้าใจผิดว่าเรา หันหลังคือเราออกจากวงการแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ จนแบบผมก็คิดว่า ผมยังรับงานอยู่ครับผม <laughs> เพราะว่าด้วยความที่โชคดีครับ ด้วยความที่เราเป็นคนอีสานเวลาเราไปเดินแถวบ้านอย่างเงี้ย ก็จะเจอพี่ๆน้องๆคนแถวนั้นก็บอกว่า อันบ่มีงานบ่ถ้าเบิ่งอยู่เด้อ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่า อุ้ยมีกูดูมีคนดูกูอยู่
อ่า
ก็เลยว่าได้ครับเดี๋ยวผมจะรับครับ
อ่า
ใช่ครับ ผมก็รับแล้วครับ
ไอ้เพราะจริงๆแต่คนมองว่าเราไม่ได้ขัดสนเพราะว่าบ้านเรารวยถ้าอยู่ที่ขอนแก่น
เออ มันมันไม่ได้เกี่ยวว่าขัดสนไม่ขัดสนครับ ใครๆก็อยากได้ตังค์ครับผมยุคเศรษฐกิจแบบนี้อย่างน้อย เรามีธุรกิจใช่ไหมครับ อย่างน้อยเราก็หาเงินได้หลายช่องทางถ้าเรามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออ
ช่วงที่หายไปจะได้โอกาสที่เข้ามาไหมว่าเราหายไปนาน
ถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายครับ แต่ว่ามันมันผ่านมาแล้วครับ มันแก้ไขอะไรไม่ได้ก็เลยทุกวันนี้ก็เลยตั้งใจครับ ตั้งใจก็คือตั้งใจกลับมาเหมือนเราได้เริ่มใหม่ เกี่ยวกับการแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้หายไปไม่ใช่เพราะความติดใช่ไหมพี่อาร์ตี้
ผมว่าผมไม่ได้ติดหรอกครับ
อืม
เอ่อคุณอาจจะมองว่าติด
เออ
ไม่มีคนจ้าง
อ๋อเหรอหมายความว่างานอะไรมันน้อยลง
พอพอมันด้วยความอย่างเหมือนที่พี่เขาบอกว่าด้วยความที่ว่าคนคิดว่าเราไม่ได้รับงานวงการบันเทิงแล้วแล้ว แล้วเราก็เป็นคนแบบขี้เขินนะครับ ไม่กล้าที่จะแบบว่า จริง ๆ ผมรับงานนะครับอะไรอย่างเงี้ยขี้เขินแต่วันนี้ได้พูดเราก็เออก็สบายใจว่าจ้างได้ครับ ถ้าชอบ character แบบนี้ใช่
เอออันนี้คือเป็นความในใจที่แบบอยากจะอธิบายให้คนเข้าใจมาตลอด
ใช่ครับว่ามันมันก็ประมาณนั้นนะครับด้วยความที่ว่าบางคนติดภาพเราเป็นเด็กด้วย วันนี้วันนี้เราก็ เลขสามแล้วครับ แล้วบทบาทไหนเรารู้สึกว่า มีสิ่งไหนที่ตอนตอนเราเป็นเด็กเรายังไม่ได้พัฒนาในการแสดง ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาเราอยากเราอยากเป็นนักแสดง ที่ดีคนหนึ่งแล้วเป็นตัวเลือกให้กับ หลาย ๆ ท่านได้ได้หยิบเราไปเล่นเป็นตัวละครตัวนั้น ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นตัวอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนเรารักในการแสดงครับ มันคือความสุขเราไปแล้ว
ก็คือบทไหนก็ได้ขอให้ติดต่อมา
ใช่ครับใช่ครับผมได้หมดเลย